ฮัลโหล ฮัลโหล ตังเห็นอะไร แต๊กกินอะไรอ่ะ แต๊กกินต้นหอมเหรอ อ้าว ตังมุดแล้ว มุดแล้ว มุดแล้ว หายไปแล้ว หายไปในอากาศ ตัง ตัง ปลา ปลาขึ้นดุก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 เลย อ้าว ทำไมเป็นงั้นน่ะ ตังตัง ไปคาบของเขาได้ไง ไปคาบเอาไอ้นี่ของเขาขึ้น เอา มานี่หน่อย มานี่หน่อย ตังมานี่หน่อย มานี่หน่อย ตังตัง ตังมาหาหน่อย เอ้า นอนดูปลา นอนดูปลาเหรอ เอ้า เอ้า มานอนดู อ๋อ ตังตังทำไมชิวจังเลยอ่ะ ไม่ชิวไม่เชลแล้ว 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 เฮ้ย ดูไอ้ตังเห็น อยู่ได้ ไม่ต้องเป็นไร ตังตัง อยู่ได้ อยู่ได้ ให้อยู่ได้ ไม่เป็นไรลูก อยู่ได้ ถ้าหนูไม่ดื้อ หนูอยู่ได้ โอ้โห ลุยทุกแปลง <laughs> ลุยทุกแปลง แล้ว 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 แล้วก็ <laughs> ไปกินน้ำอันนั้น ตัง เอาโอ่งนี้ไม่กินเหรอ จะกินโอ่งนั้นเหรอ โอ้ ชึบ ปุ๊บ ปุ๊บ ฮัลโหล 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 ไปแล้วนะ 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 ทำไมหูโบป้อเป็นอย่างนั้นน่ะ หูโบป้อทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ จุ๊บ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  ไปก่อนนะคะ